อยู่ดินหมด
ตัวใหญ่มันอยู่ลุ่มน้ำหมดได้แต่ตัวน้อยๆหนึ่งอันนี้ปลาดุกสุมเจ้าเอ้ยได้ตัวเดียว คือบ่เอาไว้เห็นน้ำปลาปุ้น
ลูกหน้านะฮะ
อ๋อแจ้งต่างป้างเลยป่ะนี่ฮะ
เพราะว่าไว้เห็นน้ำข้าวปุ้นมื้อน่ะคิดอยากอยู่เฮ็ดแซ่บๆปิ้งปลามีหอยนำสุมเจ้า
แสบตาจังจ้า
หอยนี่เอาตู้ใส่ตัวไอ้ตุ้ยเอามาบ่เออ เอาลงน้องแม่สวีไปกินน่ะตัวใหม่นะเฮ้ย
เขามาให้เลยเจ๊ก็ฝากซื้อเลยนะ
บ่แล้วเขาบ่ได้ฝากซื้อ เมียเราซื้อ เมียเราเห็นมันถูกแล้วซื้อมาให้ข้อย
พี่ พี่เขามาเขาว่าเอาว่ะหอยว่ะ
เออ แล้วข้อยก็บ่ได้ถามว่าเท่าใด
กินไปต้ม
ข้อยก็ยังบ่ได้ถามซ้ำ
กับคนอื่นกูได้ไปซื้อแล้ว
สบายดี
เอาเบิดเลย
สบายดีที่ทางนี่บัดกินหอยสุดเจ้าปี๊บ
อืม
หอยหอยตัวข่อยแซ่เมียนมันจ่อย
กินมันก่อน
หอยขี้กระต่ายเด้อนี่เด้ออันนี้หอยปังหอยขี้กระต่ายได้ตัวนี้ได้เออหอยแซ่บได้เนี่ยหอยแพงได้ตัวนี้ฮะ
ต้ม ทำกินนี่แหล้วต้ม
ข่อยซื้อมาแล้วข่อยแซ่น้ำข่อยย่านมันเน่าแล้วข่อยใส่ซองฟีดใส่ซองฟีดเพราะว่าจ่อยโฮดเข่าเขาก็เลยบ่กล้าเอาไปขายให้ลูกค้าก็เลยปะในซองฟีดไว้กินนี่มันก็โตงามอยู่เนาะ
กินบ่เบิด อืมตรงงามก็งาม
เออ อืมสบายดีสาวๆ โอ้ยน้องนุ่งมาลิ่นน้ำสุเจ้าบางในมีแต่ผู้สาว
เออ
เอ๊ะมีแต่ผู้สาวคนน่ะ
ยูทูบเบอร์
ป้าจ่องเนาะตั้งนี่หลอนโช
บ่บ่สบายดีเป็นไรเงินบ่มีเงินหยังการเงินติดขัด
อืมคือกันนั่นแหล้วอืมซีมกันสุเจ้าอืมแจ่วก็มันยังคือขาวบาลานอยู่
เฮ็ดอยู่
อืมเขาเอิ้นหมากหยังเกาะ
ยูเบอร์
ลังแซง
หมักแซว
ลังแซง
เอาทาง
เซลมาเซลได้ลูกพี่
อืม
แจ่วบางไงได้
เขามาเป็นแก๊งสุเจ้าเอ้ยมาเป็นแก๊งมาเนี่ย
เฮ้ยเอามาแล้ว
เออมันมันนาได้มาแจ่วบางเกียว
อ๋อโจนโจน
สองสี่
บ้าบ่ใส่รูปโปรูปเฟซเนาะ
หกเจ็ด ฝากไปกดไลค์กดติดตามช่องทิปน้อยลอยลีลาเนี่ยเด้อสาวๆ
มือไปก่อนกูตกมาปีนี้กูต้องไปตั้งนะทางรูปปกรูปเฟซ
ช่องทิปน้อยลอยลีลาอืมทิปน้อย
ทำงานแล้ว
ลอยลีลา
ไม่ลืมเลย
ผ่านแล้วได้สะอุ่นเลย
ผ่านแล้ว
เออได้เงินแล้วเงินขึ้นแล้วแต่ยังบ่หลาย
เท่าไหร่
หากก็ได้ <laughs> สองสามดอน
เออสองสามร้อนก็เอากัวใครก็บ่ได้เจ็บ
บอมันกำลังสะสมมันฮอดสิบดอนพุ่นจังได้รหัสอะนะรหัสส่งเข้าบัญชีนะ
แล้วมันแล้วมันสิส่งรหัสมาบ่
เออ ตั้งแล้วส่งไปแล้ว
เอาเลยไอ้ตุ้ยแล้วคือเที่ยวออกเที่ยวเขาเลยวะ
ขอได้แต่สิบดอนผ่านแล้วซุมเจ้าเอ้ย
ตอนหิวนะ
แต่ว่าขั้นตอนโตอะนะที่สองที่สามเขาก็บ่ฮู้ถ้าเพิ่นตั้งเป็นบ่แลจังซี่นะให้เพิ่นตั้งให้
กูบอกจะเปลี่ยนใส่รูปเฟซ กูใส่รูปปกเฟซ กูรูปเฟซ
เอาไปเอามากินได้ไหมปลาน่ะมันแห้งมาเลยอ่ากินแล้วแหล้วถ้าพี่จังเขาเขามาตำลังก็กินน้ำลัง
พอแล้วได้ได้ ได้เจ็ดคนก็พอแล้ว ไล่คนเจ็ดคนไล่ก็พอแล้วบ่หลายดอก
เดี๋ยวกูกูเอากูอะไรจะแปลกูลืมใช่ไหม
อืม
ได้เจ็ดคน
ข่อยยังบ่เห็น
ป้า
เอาเข้า ไอ้ตุ้ยไปเอาเข่าเลยกูเห็น
ทำไมยัง
ข้าวข่อยหากะมาไอ้ตุ้ยแล้วไปเอาข้าวบักใหญ่ๆเจ้า
เหลือแค่นี้
โอ้ยไม่กิน
มันสุก
อืมข้าวเจ้าก็แข็งบ่แล้วก็บ่แข็งปานใด
เด้ด่าแซ่บ
ประมาณเดียวนะเพาะ ใส่กันด้วยจาน
อืม
เอามากินทำไมอืมทุกหลังอืม
แล้วเอาจานมาให้ก่อน
ใครแต่ได้เนาะ
นี่เอาตัวใหญ่ๆนี่ค่ะตัวทางกลาง
นะเซอุ่น กูว่าสิเสือดเป็ดอยู่เซอุ่นสุมาสุดหนาก่อน
เบิดแล้ว
เป็ดตัวเดียวแหละเหลือโจรหลักหันกำลังไง
เหลือโจรหลักว่ะ
กำลังไงอืมมือได้มันใหญ่สิแสดบอก
แห่งโหด
อยากเลือดแป้งบ่เอ้ยเขตให้กินนี่
มันกำลังไงยังตัวเดียวขอหรอเออว่าและก็บ่เห็นเฮ้ย
เอา มันเชียร์เลยบ่
เหลือตัวเดียว
แม่งเคยไฟจะคือดับเฮ้ยดับบ่
สิบโมงจะบอกเสื้อเป็ดอย่าแล้ว
บ่แม่นมันยังน้อยกระเทินหมดเดือนนี่เดือนที่หน้าพูผู้ที่กินเด้อว่ะตัวเดียวขอหรอนะฮะ
มาตั้งเลย
ปกติมันสิเลาะเท่านี้แล้วไก่
จือหน้าจือตาเลยปี
บ่มี
ยัน
ปลายเลย
คนอยู่สิบ่คือมี
กูไปหลัก
อยู่แต่เฮาบ่เข้านอนเฮาก็บ่เมื่อเลย
กูไปหลักตั้งมาป่ะ
อืม ขนาดแจ้งต่างๆปานนี้ยังกล้าเข้ามาใช่เนาะ
แต่มันอยู่สองปีนะคะก็เสียสองเถื่อ
ใครบอกคือเอือบบ่แซ่บนี่บ่
อ๋อสุดเด็กเลย
ตบซะบ่ วะ
สุกแล้วสุกแล้วซุมเจ้า กินกินกิน
ฮะ
คือบ่ขีบปลานินขึ้นมา
เบิดแล้ว
เอาในใช่จ่อข่อย
บ่แม่นบ่
เออเจ้นี่นี่นี่
คือได้ปะเนี่ย
มามาเอา
อันนี้เวลาเบียร์คนจริงใจป่ะ
มื้อหน้าเป็ดใหญ่แสดบอกเลยสู
กินเข้าไปยังไงเป็นแต่หนีอันติ
โตเดียวเขาหล่อ
เหลือเขาหลักว่ะโหดแห้งเลย
เรื่องเขาหลัก
พอได้ไหมพอได้ไหมเมาเหรอ
เมาว่ะ
แจ้งเลยเมาว่ะ
เมาสมเจ้า
มันธรรมชาติทุกวันว่ะงงเลย เมาเสย
ไอ้ในน้ำมือนะบ่เมาน้ำมือนะเนาะ
มันบ่อยากเมาเลยบ่ยากนะ
สองไอ้น้องนะเพิ่น
ป้าบ่ได้กินเบียร์โดนเลยนะไอ้ตุ้ย
เออติ้งมาถามลูกบ่อยากเมา
อ้ากอดคอ
มื้อวานนี่ไปส่งจำเอ็นให้หมู่อยู่อะน่ะห่านบึงหวะ
หัวเลยกู
ไปเขาเย็นให้สี่จอก ซึมไปเอาลูกป้าว่ะ
นั่งเกมอยู่แจ้งอะวะ
กับบรรยากาศกลางคืนถึงเจ้า สินสิมาในสินดับบ่แม่นน่ะเนาะ
เออคือเจ้าหาพันหันทานทิพย์มาเป็นเจ้าหารุ่นลง
สินดับ
ยังนะตีกันเนาะ
เงียบเงียบได้เจ้ากลางคืนนะ
แล้วมันกินจะตุกกัน
กับสองผัวเมียอยู่กับ
มันแพ้กัน
เก้าโมงครึ่งสิบโมงขึ้นนอนแล้ว
น้อยกินหน่อย
คนละหาพัน
ผมก็ลาพัน
ปีแฮมแฮมปลาดุกตัวนี้
ขายตุกสองพันบอก
เขาได้น่ะหอยน่ะ
เอาไปซื้อกินนะตุกหาพัน
หึ
เอาบ่เอาซื้อกินลูก
เป็นชื่อสี่สิบ
ไปเก็บตุก
เออ แอดก็ซื้อได้วานนี่ฮะ
เปียกินได้นะหลอกแล้วใช่
เออเพิ่นว่าหอยนาหอยนาเขาว่าเอามาเบิ่งดูแบบข้อยเบิ่งว่ามันบ่แม่นหอยขี้กระต่ายไม่เฒ่าอย่าแล้วว่าเฮาบ่เอา มีแต่สิเอาลงหนองหั้นแหละ
อ้าว หอยเชอรี่อยู่แต่เราเอาในไหนาเนาะเราก็ว่าหอยนะ
เอ อ สิปล่อยลงหนอง
หาตรงนี้นะเจ๊
ไม่เท่าต้องไปขายใต้ต้นเราเนาะคอเราเนาะเออขายอยู่ไม่เอาเลย
เจ้า
ไม่ไม่เท่าอะไร
อืม
เอออ่ะไปขายหอย
มันก็จะคือห้อยนะเนาะตัวน้อย
เออ ตัวน้อยละคือ
อืม
ตัวใหญ่ละบ่คือมันเปลือกบางเด้เฮาเบิ่งเฮาก็ฮู้
อืม
เนี่ย
ยังอีตุกเข้ามาจ๊อบยังอีตุกวะ
ยังสองบ่หรือสามนี่แหละยังทุกยังทุกบ่สอง
ชอบมา พ่ออยู่บ่ล่ะ
แซ่บอยู่บ่
อืมเขาดีแล้ว
อ้าวเกลี้ยงจุมเจ้า
อ้าว
แซ่บแซ่บ
มา
คราวเดียว
แซ่บ
เหลือมาก
มาบัดนี้เมิด
เหลี่ยมมาก
<laughs> เด้เข่านะ
เดี๋ยวได้ก้างเลย
ไว้โหดเอาเดียว
เออแม่ไปจกเอาเข่านะหิวได้
ถ้ากินกับปลาดุกบอกเขาฮะปลาดุกกับปลาดุกนาอีกเว้ย
แล้วมาดูกินอะไร
ปลาดุกนาว่ะ
เอ้า
รถบ้าน มันอยู่ในบ้าน
ถ้าปลาดุกพันน่ะ มันยาวกว่านี่คันใหญ่ซ้ำนี่ฮะ
มันเป็นลูกน้องปะ
อันนั้นเราเบิ่งก็ฮู้ครับปลาดุกนาฮะ
ปลาดุกปลาดุกพันธุ์นี่แหล้วข่อยเลี้ยงแล้วมันห้ามมันแห้งก็เอาลงน้องหมดจังว่าหาหกโล
แต่ในห้องบริน
แม่ปลาดุกพันไปเอาลงหนองมันก็หมดแล้วป่าเฮ็ดแหละ
แล้วก็ให้ผัวเขา
ใช่แล้วบ่กิน
กินก็กินแล้วเนาะเอาลงแล้วมันจนใหญ่
แต่อ่อน หน้าน้องตัวเทิงอะดิน้องลุ่มฮะ
ปลาดุกก็จนใหญ่
อยู่ในอันหน้าเออมินนะพี่บัด
สำแข็งเลย
มันบอกกินปลาหน่อยบ่
ตึกปลาเฮ็ดอะไรก็บ่ได้บ่ได้ปลาปล่อยปลาสามสี่แสน
จักแหลกินก็ยามมันเลย เห็นได้สาปล่อยลงเลยเนาะ
บัดได้มาแบบ
หลายโตบ่
ปลาดุกสำแข็งดี
เอ้าเครื่องทั้งสี่
เอาขึ้นมากินอยู่บ่
มันสวบกินเบิด
ได้กันเทอละโตสองโต
สำคา
ถ้าพอได้หัวมันปริปลอพอได้เนาะเดี๋ยว
ยามฝนตกเลยใช้เบ็ดเอา
ผัดเผ็ดเออว่ะ
ปักเบ็ดเอาได้กิน
ผัดเผ็ดเนาะอุ่น
โตบังไงนึงอะ
อืมเอาไปแซ่บ
ทอดเนาะแล้วก็มาผัดเผ็ด
ทอดแล้วก็ทอดต่อแล้วก็มาเพชรแล้วกระดูก
อืม เออเออก็คือว่า
อืม
ผัดเผ็ดสิไข่กว่า
คิดเห็นปลาดุกอยู่ในวัดเลย
อืมอ้อมเนาะ
อยู่ว่าทำเจียเนาะ
พัด อ้อมใส่มะเขือ
ปลานิลปลากินหญ้ากับโตบักใหญ่ๆ
มันบ่
ไปกี่วัดบ้านเฮาก็เลี้ยงเนาะเลี้ยงใส่อ่าง
กินวางหลายบ่อย
ปลาครับไปสิทำมัน
เออเอาซุปเปอร์ต้มอีกสู
ทำรถปลาครับ
ต้มน้อยแท้
อ๋อกินมัด
แม่ก็รถ
เอามาต้มมาแล้ว
ทำ
มันคนกินนะ
ปลาคุดคอ
มันสิพอกันกิน
ปลาสัตว์
เอามาต้มโลด
เนี่ยง
เรือทุกกินจังสิปล่อยลงหนองเอาตัวใหญ่ๆนะ
กำลังไปเอาหอยมาเยอะจังเนาะ
อ้าวเขาไปไปกินอันต้มหอยเนาะ
ไอ้ของตั้งหายเป็นหัว
บุรีขาดเนาะ
มันแม่
อุ้ย
โอ้โหดูดิ
เกสกับบ่มีพิมพ์กับบ่มีแท้
ขนาดผมมัน กูปูดแต่ผมยังยองยังเห็นอยู่ว่าลายจือนะ
กระตักทรงเก่านะคืออยู่
ผมกูกูต้องหย่องมาเว้ากันเนาะเว้าโพด
กูเห็นมักแซว
เนี่ย
แซวแซวเป็นยังไปโดดมาจะมันเย็นเอาเย็นเอา
เออกินง่ายง่ายล้างเลยเจ๊ก่อนกินในบ้านมันแรงนะ อืม
เออ
อืมอืมอืมพออนุญาตได้เจ้าผู้หนึ่งกินเบียร์ผู้หนึ่งกินท็อปได้นี่เด้อหากไปนำกันได้อยู่ อืมผู้กินเสือก็กินไปผู้กินใบก็กินไป
ถ่ายไว้
เย็นๆหน่อยรักใช่ไหมบริการอะไรค่อย
คุณแผนเมืองซิโนอ่ะโห
หมอนั่นติ
เต็มเหลิม
เด้แต้ม
ไปเติม
แป๊บ
ซื้อเฟซคุณแพนเมืองพิโนนมาแต้ม
คุณแผน
คุณแพนเย็น
ยอมเลยขนาดคุณแฟน คุณแพนที่จะสู้อันวันทอง
ตัวนี้ ตัวนี้พ่อคุณแผนแห่งเมืองซิโน ตัวนี้ คุณแผนเมืองซิโน
ไปเนาะ เด้ตักออกได้สิกินเองบ่
เบาๆพี่น้องจะมาเอยตักเอง เอายกยกยก
อืมอ้าวอ้าว
อยากเด้ออยากเด้อ
โอ้ย
กินมาสอง
อืมเจ้าเจ้าผู้สาวพวกนี้พวกตาสะอ่อน
สาวน้อย
ตอนข่อยเป็นสาวก็คือกันเนี่ยล่ะ
ฮะ
ตอนข่อยข่อยเป็นสาวข่อยละงามกว่านี้อะไรไหม
เวลาว่าได้มาว่าสมัย เอ้ยตะกี้นะ
อืม
เอาในเวลาเรากินในวงเหล่าเด้อ้าวอยากก็หลายสมัยอ้ายตะกี้นะว่า
บ่บ่ปานใดเนาะอุ่นเนาะ
ฟังกันแจ้งมานี่ฮะ
บ่ปานใดเนาะ
ไม่อยากว่าอะไร
มันจะว่าปานนั้นแล้ว
บ่ปานใด
บ่ปันใดไปกับกูมือ
ไปอยู่ก็บ่ปานใด
ไปเพิ่นบ่ได้กินเบียร์ไหน
บ่ได้กินเบียร์ใด
ไปกินโออิชิ ไปหาไปไปลิ้นไปเต้นแล้วมากินโออิชิอีกนะงึดเด้
ขนาดส่ำนี้ก็ยังทำก็ใหญ่มาส่ำนี้ก็ยัง
นี่เพิ่นเลย
ตอนเขาป่าเสร็จติงเขาไปยังกินแต่โออิชิไออุ่นเขาไปหลินนะ
ธรรมดา
ไปกินอยู่ห้องอาหารแต่บ่กินเบียร์
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนโอซีมาเป็นกินสติงแล้วเลย
อืมแต่ ช่วงช่วงคาร่ำเข้าพรรษาน่ะกินแต่โออิชิ
กินเยอะไว้
กินเยอะไปเลยกินแต่น้ำแดง
กินแต่สติง
มันโคตรเลยคือ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ไม่เรื่องใหม่แล้วนะหนังมันเนี่ย
เปลี่ยนแล้ว
ยังอัลบั้มใหม่แล้วแหละกินสติงเข้าไปตังนี้ยับออกใกล้ๆแล้วแหละ
อ้าวตู้เป็นยังเซ็ตแล้วบ่
ยังยัง
อืมในอีก
เพลงบ่
อยู่เด้
ในอีก2-3นาทีแป๊บหนึ่ง
เออ ลืมลืมลืม
ลิขลิขสิทธิ์ได้ลืมได้
ยูทูบเบอร์
ถ่ายบรรยากาศให้ชุมเจ้าเบิ่งเจ้าเอ้ยน้องนุ่งเขามาหลิ้นบ่ได้มีหยังสู่เขากินแล้วปิ้งปลาตัวน้อยๆนี่แหละนี่ต้มหอยไอ้ตุ้ยเอามาให้อ่าเขากินแล้วหยกหนึ่งผมบางเนี่ยผมมีแต่เปลือกโหหยกสองกำลังสิต้มหยกสอง
หอยแต่ของมักเนาะ
ข่อยบ่บ่ปานใดเด้อข่อย
แซ่บนะจิ้มกับน้ำจิ้มแซ่บมันแซ่บ
ปานใดข่อยกับหอยกับหยัง
เราเห็นคลิป
ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ช่องทิปน้อยร้อยลีลาหน่อยเด้อ
เราเห็นในอยู่ในกินยัง
เราพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
กลับไปบุญงานไหนงานนี้เราจะลงไร
ป้าให้นี่เด็กน้อยเขาเปิดเพลงซะ
น้องต้น